ในเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยเราอาจจะแบ่งได้เป็นหลายๆมิติด้วยกันนะกฎแห่งกรรมในประเภทแรกเนี่ยเกิดจาก ภพชาติต่างๆที่ผ่านมานะกฎแห่งกรรมในประเภทที่2ก็คือว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบันขณะ ส่วนกฎแห่งกรรมประเภทที่3ก็คือสิ่งที่เราได้ทำในวันนี้เนี่ยจะส่งผลถึงอนาคตต่อไป นั้นหลายคนมักจะเข้าใจว่าเวลาเกิดเรื่องเลวร้ายกับตัวเองเนี่ยเรามักจะโทษว่าเป็นกรรมเป็นกรรมนะโดยที่ไม่ได้มองกลับมาเลยว่าไอ้กรรมตัวนั้นเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ตัวเองได้ทำมาก่อนไม่ว่าจะ อดีตชาติก็ดีไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานซืนที่ผ่านมาหรือแม้แต่ในปัจจุบันขณะที่เขาพูดอยู่เนี่ยนะเขาก็ไม่ได้พิจารณาเลยว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องหรือไม่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าทุกอย่างของการกระทำไม่ว่าจะเป็นการคิดความรู้สึกนะหรือการกระทำอะไรเองก็ตามมันจะส่งผลทั้งดีนะและก็ไม่ดีในอนาคตต่อไปเนี่ย เราก็จะระมัดระวังสิ่งที่เรากระทำได้มากขึ้น นั้น กรรมก็คือสิ่งที่เราได้ทำและเราก็เป็นผู้ที่ลิขิตเอาไว้เอง